ดีดี้พาคุณผู้ชมไปดูวัชพืชไร้ค่าที่หลายคนมองข้าม นั่นก็คือหญ้าคานะคะแต่สามารถนำมาต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ ว่าแต่เขาจะเอาไปทำเป็นอะไรได้บ้าง และจะอยู่พิกัดไหนตามไปดูเลยค่ะ
เขาไปทำยาเหรอครับ ครับไปทำยา
นี่คือรากหญ้าคานะคะคุณผู้ชมที่ผ่านกรรมวิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วอะเตรียมพร้อมใส่กระสอบเพื่อรอส่งขายนะเป็นอาชีพที่ดูแล้วอาจจะแปลกนะแต่ทำเงินได้แบบสุดปังจริงๆนะคะโดยมีตลาดส่งออกขายไปยังประเทศจีนเลยล่ะค่ะ
อันนี้คือสำเร็จรูปแล้ว
เราไปเจอคุณจอมละครศรีนะคะเป็นชาวบ้านอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีค่ะผู้ที่ยึดอาชีพขุดรากหญ้าคาขายมานาน 20 ปีเล่าให้ฟังนะคะว่าแต่ละวันเนี่ยก็จะออกไปหาหญ้าคาตามท้องทุ่งตามไร่นาซึ่งหญ้าคาเนี่ยจะมีรากนะคะลำต้นอยู่ใต้ดินเป็นเส้นกลมสีขาวๆสามารถแตกกิ่งก้านสาขาเลื้อยแผงงอกไปเป็นกอใหม่ได้เลยจัดเป็นวัชพืชที่ชอบแสงแดดมีความทนทานสูงเผากำจัดทำลายได้ยากมากๆนะคะ จากนั้นค่ะเขาก็จะขุดเอาแต่รากหญ้าคาเพื่อนำมาตากแห้งนะคะแล้วก็เอาไปใส่เครื่องโม่ก่อนเป่าเลือกเอาเฉพาะรากของหญ้าคาบรรจุใส่กระสอบขายกิโลกรัมละ30 บาทค่ะโดยมีเท่าแก่จากตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเข้ามารับซื้อถึงที่บ้านเพื่อส่งต่อไปยังประเทศจีนสามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวต่อสัปดาห์เน้นย้ำต่อสัปดาห์นะสัปดาห์ละ 6,000 ถึง 10,000 บาทเลยทีเดียว ทีนี้ก็มีคำถามว่าทำไมรากหญ้าคาถึงมีราคาดีแล้วก็สามารถส่งออกขายไปยังประเทศจีนได้ล่ะ
เขาไปทำยาเหรอครับ
เรานะคะก็ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาก็พบว่า รากหญ้าคาค่ะคุณผู้ชมมีสรรพคุณทางยานะคะนั่นก็คือช่วยรักษาโรคได้อย่างมากมายเมื่อไปถึงประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะเอาไปผลิตเป็นยาบำรุงร่างกายนั่นเอง
อันนี้คือสำเร็จรูปแล้ว
ทีนี้เรามาดูสรรพคุณทางยาของรากหญ้าคากันสักหน่อยนะก็คือเป็นยาห้ามเลือดลดอาการไข้ขับปัสสาวะแก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบแก้ปัสสาวะแดงขุ่นข้นช่วยบำรุงไตแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้ความดันโลหิตสูงแก้บวมน้ำช่วยให้เจริญอาหารขับระดูขาวและแก้ประจำเดือนมาไม่ปกตินี่คือสรรพคุณทางยาของรากหญ้าคานะคะที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะอาชีพขุดรากหญ้าคาทำรายได้ได้ตลอดทั้งปีนะคะเพราะว่าคุณจอมเนี่ยการันตีว่าทำอาชีพนี้มานาน 20 ปีแล้วจนสามารถส่งเสียลูกๆเนี่ยให้เรียนจบระดับมหาวิทยาลัยได้แล้วนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมรากหญ้าคานำไปต่อยอดสร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืนจริงๆค่ะ